แล้วก็เลย มันก็ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวมันก็ซึมซับทุกเย็นหลังเลิกเรียนอาทิตย์เว้นอาทิตย์ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อื ม ๆ ๆ มา level ที่ สอง ช่วงกลับมาเรียนมหาวิทยาลัยที่ธรรมศาสตร์
ครับ
อะ วัยเด็กอาจจะเรียนรู้ เริ่มรู้จักคำว่าการเมือง แต่ถ้าจะมาลึกซึ้งจริง
อืม
ๆ นี่คือช่วงมหาวิทยาลัยไหมคะ ในฐานะ เด็กที่เรียนเมืองนอก แล้วกลับมาเรียนมหาลัยที่เมืองไทย
ก็เข้าใจบริบทการเมืองของการเมืองไทยมากขึ้นนะครับผมก็กลับมาเรียนการเงินการธนาคารที่ธรรมศาสตร์และการบัญชี
อืม
แล้วถ้าเกิดใครที่เรียนอยู่ที่ท่าพระจันทร์ก็จะรู้ว่าไอ้ตึกตู้ปลาของเด็กบัญชีเนี่ยอยู่ข้างหน้าสนามฟุตบอลผมอยู่กับท่าพระจันทร์เต็มๆเลยเนี่ยสี่สี่ปี
ค่ะ ค่ะ อืม
แน่นอนว่าในวงกาแฟในวงเหล้าหลังเลิกเรียนอะไรเนี่ยก็จะมีรุ่นพี่มาเล่าให้ฟังบ้างว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเดือนตุลาคม
อืม
ที่เกิดขึ้นในสนามฟุตบอลที่เราเห็นก็จะมีรุ่นพี่บ้างบางทีก็มีพาณิชย์ภาคไทยบ้าง
อืม ค่ะ
คณะสังคมข้างๆก็จะมาอยู่ด้วยกันบ้าง
อืม
เขาก็จะเล่าให้ฟังว่าคุณรู้ไหมว่าที่นู่นเป็นอย่างนั้นที่นี่เป็นอย่างนี้ลิฟต์นี้เคยมีคนเสียชีวิตไหมส่วนใหญ่เราจะเริ่มต้น
ก็ขนลุกแล้วนะ
ส่วนใหญ่จะเริ่มต้นว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์เป็นเรื่องผีก่อน
เป็นเรื่องผีก่อน <laughs>
เสร็จแล้วก็ค่อยเล่าให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรใครเป็นคนยิงนักศึกษาต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆคราวนี้พออยู่ธรรมศาสตร์เรื่อยๆเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่อยู่ท่าพระจันทร์เนี่ยทุกๆหกตุลาเนี่ยก็จะมีการรวมตัวกันของญาติผู้เสียชีวิตบ้างใช่ไหมของอาจารย์ที่เป็นนักสู้สมัยตอนที่ยังเป็นนักเรียนบ้างอะไรอย่างนี้
อืม อืม ค่ะ อืม
ก็ก็ก็เลยเริ่มเห็นภาพว่าไอ้สนามฟุตบอลที่เรากำลังจะเตะอยู่เนี่ย หรือที่ที่เรานั่งกันที่โต๊ะเด็กพวกนี้อยู่เนี่ยเมื่อมองข้างหลังย้อนหลังไปก่อนเราเกิดคือเคยมีคนโดนยิงอยู่ที่นี่เคยมีคนบังคับให้ถอดเสื้อเหลือเหลือแต่ยกทรงอยู่ที่นี่มีเคยคนโดนลากอยู่ที่นี่
ค่ะ อืม อืม
มีคนเคยโดนเผากับยางอยู่ที่นี่อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็เลยได้เห็นว่าเฮ้ยคำว่าไอ้การเมืองที่เราเคยรู้จักมาตอนมัธยมปลายที่เมืองนอกเนี่ยว่ามันก็คือแค่เหมือนเป็นสภานะมีคนนายกแล้วก็มาถกเถียงกันเรื่องนโยบายมันก็ดูเท่ใส่สูทอะไรกันเนี่ยจริงๆแล้วมัน
อา
มันไม่ใช่มีแต่ภาพแบบนั้น มันก็มีภาพของความขัดแย้งมันก็มีภาพของความรุนแรงมันก็มีภาพถึงว่ามีใบอนุญาตให้ฆ่ากันได้ แล้วก็เลยทำให้เราเริ่มเข้าใจบริบทการเมืองไทยมากขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วก็เริ่มสนใจเรื่องต่างๆมากขึ้น เริ่มกลับไปนึกถึงเรื่องพฤษภาธมิฬสองห้าสามห้าก็เลยเริ่มสนใจการเมืองในการเมืองไทยมากแต่ก็ยังไม่ได้เคยคิดจะเข้าการเมืองเพราะว่าตอนนั้นเราเรียนการเงินการธนาคารเราก็อยากจะเป็นวานิชธนกรอยู่
อะ
Merrill Lynch ภัทร
อา
บ้างหรืออยากจะไปอยู่บริษัท พวก McKinsey Boston Consulting Group เห็นเขาบอกว่าเงินเดือนเป็นแสนแค่สมัยนู้นเลยนะ
อันนั้นคือเราถูกดึงดูดด้วยเงินเดือน
เอาแน่นอน
<laughs> โอเค
<laughs>
level ที่ สาม ค่ะ
อ๋อครับ
level นี้น่าจะเป็น level ที่เห็นเส้นทางการเมืองของตัวเองชัดเจน
อ๋อครับ ครับ
มาก ๆ แล้ว ไปเรียนที่
ครับ
Harvard
ครับ
อันนั้นความตั้งใจที่สมัครไปเรียนคืออะไรคะ
การเมืองการปกครองเลยครับ
ตั้งใจเลย
ก็ตั้งใจตั้งใจแล้ว แต่ว่าเรียนเนี่ยก็คือเรียนสองปริญญาอันหนึ่งคือ Harvard Kennedy School ไม่ใช่ Hogwarts นะ
<laughs>
<laughs> เป็นโรงเรียนที่ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี หรือคนที่นับถือเขาเนี่ยตั้งขึ้นมา แล้วก็มีเพื่อที่จะผลิตนักการเมือง หรือผลิตข้าราชการ ก็จะไปเพื่อที่จะแต่ละประเทศก็จะเจอกันแต่อันนี้ต้องต้องขออธิบายให้ฟังหน่อยไม่ใช่ว่าอเมริกันจ๋านะ
อ๋อเฉพาะทาง
ก็คือครึ่งหนึ่งเป็นคนอเมริกันอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นคนหลายชาติเลยรวันดาอุรุกวัยแอฟริกาใต้
ค่ะ อืม อ๋อ
ชิลี สิงคโปร์อะไรเงี้ยก็จะมีคนจีนนะก็จะมีอยู่หลายกลุ่ม เพราะฉะนั้นเวลาพูดเรื่องการเมือง พูดเรื่องความยากจน พูดเรื่องความเหลื่อมล้ำเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นความคิดที่มาจากอเมริกันจ๋าอย่างที่อาจจะฟังดูแบบนั้น
อืม
แล้วก็อีกคณะหนึ่งก็คือบริหารธุรกิจที่ที่
ค่ะ
เอ็ม ไอ ที นะถ้า เอ็ม
อา
ไอ ที ก็อย่างอาจารย์อาจารย์ชัชชาติใช่ไหมครับที่ที่อยู่ด้วยกันแล้วก็
ค่ะ วิศวะอืม
อดีตผู้ว่าแบงก์ชาติสองสามท่าน ซึ่งก็ได้เรียนรู้วิธีหาเสียง วิชาหาเสียง วิธีให้สัมภาษณ์
<laughs> เนี่ย
<laughs> วิธีปราศัย
เนี่ย
เรียนรู้ถึงว่าประชาธิปไตยคืออะไร เรียนรู้ว่าทำไมเศรษฐกิจ ที่โตอย่างเดียว แต่ความเหลื่อมล้ำตามขึ้นมาด้วยในลาตินอเมริกาหลาย ๆ ที่มันถึงได้ไม่ยั่งยืนนะมันก็
อืม
โชคดีตรงที่ว่ามันได้เห็นจากในหนังสือเรียนเนี่ย แต่ถ้าเกิดใน fast forward ขึ้นไป level สี่ ให้เชิงอัดนิดหน่อยนะก็ก็เลยเอามาใช้กับชีวิตจริงในตอนที่ไปเป็นนักการเมืองนะแต่ก็จะใช้เวลาลักษณะนั้นเรียนรู้พวกนี้
อืม แปลว่าที่เรียนไอ้ที่เป็น Harvard Kennedy School นี่คือเราตั้งใจว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีเลยไหมคะตอนที่ไปเรียนเนี่ยเพราะถ้าดูจากรายชื่อคนที่เรียนมานั่นก็นายกกับประธานาธิบดี
อ่า ไม่ครับก็คือ ตั้งใจว่าจะมาใน direction หรือว่าในทิศทางแบบนี้ก็คือจะ
จะเล่นการเมือง
ลงสมัครรับเลือกตั้ง
อา
จะเล่นการเมืองแน่นอน แต่ไม่เคยคิดว่าจะต้องเป็นตำแหน่งนู้น หรือว่าเป็นตำแหน่งนี้หรือว่าอะไรไม่ได้คิดแบบนั้น
อืม คือจริงๆหลายๆครั้งเวลาแบบอ่าหลายๆคนเวลาฟังคุณทิมปราศัยหรือสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีอ่ะเราเคยมิ้นเคยสัมภาษณ์คุณทิมใช่ไหมก็จะรู้สึกว่าเออ คำตอบอะมันผ่านการจัดเรียงมาแล้ว
ยกตัวอย่าง
อา
วิชาวิชาปราศัย giving speeches เนี่ย
ค่ะ
คือคือการทำ speech
อา
อ่าหลวงเขาก็จะสอนว่าคุณ พูดกับคนในห้องประชุมก็พูดอีกแบบหนึ่ง คุณพูดปาฐกถาในโถงมหาวิทยาลัยที่ปิดก็อีกแบบหนึ่ง
อา อืม
คุณไปหาเสียงที่สมุทรสาครฟ้าเปิด
อา outdoor
คนจำนวนมากมายอันนี้คือแคมเปญ rally
อา
คุณก็ต้องฝึกพูดอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือเอาตัวอย่างมาให้ดูผมก็อ่าแล้วก็เข้าไปนั่งเขาก็เปิดจอให้ดูว่าโอเคคนนี้พูดแบบนี้นะถ้าเป็นโทนี่แบลร์จะสไตล์แบบนี้อ่าถ้าเป็นบิลคลินตันก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเจ้าหญิงจอร์แดนก็จะเป็นแบบนี้ถ้าฟิเดลแคสโตรก็จะแบบนี้ถ้าลีกวนยู
อา อื ม อืม
ลีกวนยูก็มาบ่อยก็เขาก็จะพูดแบบนี้
อ๋อ
แล้วคุณก็เลือกเอาว่าอันไหนที่มันเหมาะกับของคุณ
อ๋อคุณชอบสไตล์ไหน
อ่าคุณมาแบบไหน
มันต่างกันที่คอนเทนต์เหรอคะ
ถึงเวลาปุ๊บ
หรือว่าอะไร
ถึงเวลาปุ๊บก็สอบครูก็บอกว่าโอเค
อืม
you have five minutes ห้านาที พูดกับประชาชนสิ ทุกเราก็จะนั่งดูเพื่อนเราแต่ละคน แต่ผมว่าที่ได้เรียนรู้มากที่สุดอ่ะมันคือเพื่อนที่อยู่ในห้องเดียวกัน พอสไตล์แบบลาตินนี่มันจะแบบโอ้โห
อ๋อ
ไฟลุกแบบเพิ่มดุดันนะอ่ะเราก็เห็นแบบเขาอ่าดูแบบสแกนดิเนเวียอ่ะก็ดูเขา
ดุดันดุดัน นุ่มนวลไหม
อ่ะแล้วก็พอถึงคิวเราบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยมันคือสไตล์แบบไหนคอนเทนต์แบบไหนความจริงใจแบบไหนที่ที่มันใช้แล้วได้ประโยชน์อ่ะผมเองก็ชอบฟังตั้งแต่คุณสมัครสุนทรเวชเขาเขาบอกเนี่ยคุณสุรินทร์พิศสุบรรณก็ดีคุณไตรรงค์สุวรรณคีรีเนี่ยเวลาปราศรัยทีนี่บิดผ้าขาวม้าเลยมันมากเนี่ยผมก็ดูของคนไทยสไตล์คนไทยด้วยเช่นเดียวกันพี่เต้นว่าสไตล์ของใครพี่เต้นนี่แกมาแกจะต้องบอกว่าอ้าวพี่น้องเอ้ยวันนี้ปะเหมาะเคราะห์ดีที่เรามาเจอกันแล้วแกก็จะพูดอะไรของแกไป
อืม <laughs> ต้องมีสัมผัสนิดนึง
อ่าใช่ผมก็จะผมก็จะรูปลักษณ์เขาเรียกรูพักลักจำปะมีไหม
<chuckles> อ่ะครูพักลักจำ
อ่ะครูพักลักจำ
อ่า
ผมแต่ว่าของผมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยพูดภาษาไทยตอนนี้ก็ยังแบบภาษาไทยไม่ค่อยอักขระยังไม่ค่อยชัดไม่ค่อยดีแต่ถ้าเกิดพูดภาษาอังกฤษนี่ถึงไหนยังไงเลยคือผมพูดไปเรื่อยๆได้แต่ว่าการนี้ก็คือต้องเรียนรู้จากจากพวกนี้แล้วก็
อ่า อืม
ค่อยเอามา adapt ครับ
อ่าแล้วสไตล์ของคุณทิมพิธาเป็นไงคะอ่าของพี่เต้นเป็นแบบนั้นของคนนั้นแบบนี้แล้วของทิมพิธาเป็นยังไงคะ
ทุกครั้งผมเตรียมตัวก่อน
อืม
แล้ววิธีคิดของผมทั้ง ไม่ว่าจะเป็นการอภิปรายในสภา ไม่ว่าจะเป็นการปาฐกถา ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์ ไม่ว่าจะเป็นการปราศัยเนี่ยผมสามารถสรุปได้ ภายในสาม bullet point
อืม
และถ้าเกิดเราขึ้นลิฟต์มาด้วยกันที่สตูดิโอเนี่ย ผมสามารถที่จะรู้ว่าผมจุดประสงค์ผมคืออะไร แล้วผมอยากจะเล่าอะไรให้ฟัง
อ่า
เพราะว่าถ้าเกิดคุณอยู่ตรงนั้นเนี่ยคุณไม่เคยมีความต้องการสคริปต์อีกเลย
ก็คือเรามีแกน
คือคุณรู้อยู่แล้วว่าจุดประสงค์ของการที่คุณมาพูดที่นี่คืออะไร
อืม
คุณต้องการอะไร แล้วเวลาพูดปุ๊บเนี่ย ไม่ต้องรออารัมภบทบอกเลยว่า
อืม หนึ่งสองสาม
ว่า สิบสี่ พฤษภาคมเข้าคูหากก้าวไกลให้ถล่มทลายเป็นคำตอบสุดท้ายได้เลย อันนี้คือเราเราเอาตอนจบขึ้นมาก่อน
อ่า
ถ้าแบบโปรดิวเซอร์คือหนังเควนตินตาเรนติโน
เอาควนตินทารันติโน
เอาเอาเอาตอนจบขึ้นมาก่อนปุ้ม
เออ
ใช่ไหม
แล้วค่อยๆไล่
หลังจากนั้นเนี่ยแล้วเราก็ค่อยอธิบายอธิบายอธิบาย
อืม
ตอนจบปุ๊บเนี่ยเราอยากให้พี่น้องประชาชนทำอะไร